ท่านรอซูลทรงสาบานต่อพระอำนาจของอัลลอฮ์ ด้วยชีวิตของพระองค์ท่านเลยสั่งการอัครสาวก จะบอกกันให้ทำความดีไหมสามีไม่บอกภรรยานี่หมดดีบอกไปจะถูกค้อนมั่งจะถูกมองจิกกลับมามั่งบอกไปก่อนบอกไปว่าที่ถูกเป็นแบบนี้แต่ถ้านิ่งเฉยเนี่ย เดี๋ยวสามีโดนบลอ โดนและโดนทั้งครอบครัวเลือกเอา พระพจนาถบทเนี่ยขั้นครามนะครับหน้าขั้นคราม ต่อมาเห็นว่าทำผิดอันนี้บอกให้ทำความดี เห็นว่าทำผิดไม่ยับยั้งอีก ต้องบอกนะครับ คือที่พูดแบบนี้มิได้เป็นการหมิ่นประมาทมุสลิมัต หรือสตรีผู้สวามิภักดิ์แต่เพราะว่าผู้ชายเนี่ยมีหน้าที่ในการที่จะต้องไปนำข้อมูลมาแจ้ง บางครั้งเนี่ยสตรีมุสลิมัตอาจจะเป็นนาซีฮัตให้แก่ผู้เป็นสามีก็ได้นะครับคือเป็นผู้ตักเตือนและชี้แนะได้เหรอบังยี อันนั้นแหละเรียกกันยังไงอย่าเรียกกันไออีกันแล้วกัน มันได้เหรอบังแบบเนี้ยอาจจะถูกเตือนเพราะว่าภรรยามีข้อมูลที่ดีกว่าทุกอย่างมีคำตอบศาสนาหมดนะครับ ทุกอย่างมีฮุกกลมหมดไม่วาญิบก็สุนัตไม่สุนัตก็ฮารามไม่ฮารามก็มักกะโรไม่มักกะโรก็มุบา เรื่องมันมีแค่นั้นทุกพฤติการของผู้ศรัทธาถูกผูกไว้กับ5คำพิพากษานี้